สวัสดีครับทุกคนวิดีโอนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปชิลรอบๆเมืองบาราแรตนะครับเพราะว่าเราไม่มีล็อกดาวน์แล้วนะครับแล้ววันนี้ผมก็แชร์มุมมองของผมเกี่ยวกับวีซ่าติดตามนักเรียนด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนครับเช้านี้วันนี้ตื่นสายนิดนึงเมื่อคืนดูหนังดึกเลย ก็เดี๋ยวมาอัปเดตวันนี้ได้ผลโควิดละ
ทุกคนก่อนอื่นนะครับก็บารารัตเนี่ยปลดล็อกดาวน์แล้วนะครับตอนนี้เราก็มานั่งกินอาหารที่ร้านได้แล้วนะแต่ดูเหมือนว่าที่ร้านเนี่ยยังจำกัด จำนวนคนนั่งอยู่นะ ก็ มาต่อทุกคนก็คือร้านเนี่ยยังเหมือนกับวางfully capacity ไม่ได้นะคือเหมือนกับวางโต๊ะได้ ไม่เต็มก็คือจะมีโต๊ะว่างอยู่เดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยเขาก็จะเก็บไว้ข้างๆ ก็เราโชคดีนะที่วันนี้เราได้โต๊ะ ก็ มีอีกอย่างก็คือผมได้เงินของรัฐบาลช่วยแล้วนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ รัฐบาลจ่ายผมมา750เหรียญ ก็โชคดีมากแต่วีคหน้าน่าจะกลับไปทำงานได้แล้วก็อาจจะมีเงินเข้าบ้างแต่ก็จะไม่ได้เงินช่วยเหลือของรัฐบาลละ ก็ ผลโควิดออกเหมือนกันเดี๋ยวผมเปิดให้ดูผลโควิดออกแล้วผมไม่ติดนะเป็น negative ก็เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เขาบอกว่า your COVID-19 test result is negative นี่ ผมไปตรวจกับหน่วยงานที่ชื่อว่า UFS นะครับก็ได้ผลมาละ พิมพ์เนี่ยก็ ชอบพาผมมากินกาแฟตอนเช้านะถ้าเกิดมันไม่ล็อกดาวน์ช่วงล็อกดาวน์ก็จะน่าเบื่อเนี่ยเรามากินอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับซึ่งแบบเราใช้ชีวิตแบบเนี้ยเวลาเราหยุดพร้อมกันอ่ะเราก็จะชอบมากินอาหารเช้าข้างนอกด้วยกันนะเพราะเราเป็นคนไม่ค่อยชอบคุกอาหารกันเองนะ ก็เวลาที่มันล็อกดาวน์เราก็จะเบื่อมากๆเลยแต่ถ้าเกิดมันไม่ล็อกดาวน์เนี่ยปุ๊บแล้วก็วันไหนหยุดพร้อมกันแล้วก็จะออกมากินข้าวเช้าด้วยกันข้างนอกทุกวันเลยก็มันไม่ค่อยเป็นไลฟ์สไตล์ที่ประหยัดเท่าไหร่แต่ว่าก็ให้รางวัลตัวเองบ้างนะ ก็แต่ว่า อนาคตเนี่ยถ้าเกิดผมจะซื้อบ้านใช่ป่ะผมอาจจะตัดตรงนี้ออกไปนิดนึงซึ่งถ้าเรามากินอาหารเช้าข้างนอกแบบคาเฟ่อย่างนี้นะครับก็มื้อนึงเนี่ยเราก็จะใช้เงินประมาณ40เหรียญนะคนละประมาณ20นะครับก็จะมีกาแฟที่ออสเตรเลียเนี่ยก็จะประมาณราวๆ4เหรียญหรือ5เหรียญ
Thank you.
Thank you very much.
You're welcome. Enjoy.
อันนี้ก็คือกาแฟผมเนี่ยก็คือคาปูชิโน่อุ้ยลายสวยทุกคน ดูดิ เนียนมากเลย แล้วก็สีสวยมากเลย สีเข้ม ก็ลายชัดเจนมาก พิมพ์ทำได้ปะเนี่ย
ได้
ดู
ยิ่งทำสวยกว่าเลย
เหรอ ก็เนี่ยครับ กาแฟแก้วนี้ก็จะประมาณ 4 เหรียญถึง 5 เหรียญนะ ในออสเตรเลียก็อยู่ราวๆนี้ทุกที่นะครับทุกคน แล้วก็อาหารเช้าเนี่ยก็จะอยู่ราวๆ 16 ถึง 25 นะ ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราสั่งอะไร อย่างเช่นวันนี้นะครับ ผมสั่ง Egg Benedict นะฮะ ก็อยู่ที่ 18 เหรียญนะครับ ร้านนี้ ก็โดยปกติก็จะมีขนมปังชิ้นเล็กๆ 2 อันนะครับ แล้วก็มีแฮม แล้วก็มี poached egg แล้วก็มีน้ำซอสราดนะ เขาเรียกว่าน้ำซอส hollandaise มั้ง ก็นั่นแหละ ก็แต่ละร้านก็จะทำรสชาติต่างกัน บางร้านก็อร่อย บางร้านก็ไม่อร่อย ก็เนี่ยครับ ถ้ามื้อเช้าถ้าเราใช้ไลฟ์สไตล์แบบนี้นะ มื้อเช้าเราก็โดนไปแล้ว คนเดียว 20 เหรียญ ก็มันก็ไม่ค่อยประหยัดเท่าไหร่ แต่ว่าชีวิตเรามันโอเคนิดนึง เราก็ relax ได้นิดนึงนะครับทุกคน แต่ช่วงแรกๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้นะครับทุกคน ก็นั่นแหละครับ ทุกคนจะได้เป็นไอเดียว่ามากินข้าวอาหาร มากิน breakfast ในคาเฟ่ในออสเตรเลียเนี่ยจะใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับทุกคน เหตุผลหนึ่งนะครับที่คนไทยชอบทำงานในคาเฟ่กันนะ แล้วก็ชอบเป็นบาริสต้าหรือว่าเป็นเด็กเสิร์ฟก็ได้ เพราะบรรยากาศในร้านกาแฟนะครับ มันดีแล้วก็แบบมันทำงานสนุกอะพิมพ์เนี่ยชอบมากๆเลย แต่ตอนนี้พิมพ์ออกมาแล้ว เพราะว่าเขาต้องการทำงานในสายงานที่เขาเรียนนะครับ แต่ว่าอนาคตเนี่ยผมว่าพิมพ์อยากจะเปิดร้านกาแฟนะ เพราะว่าพิมพ์ชอบทำงานร้านกาแฟมากเลยสนุก ก็เนี่ยก็เป็นงานคาเฟ่เนี่ยก็เลยเป็นงานที่คนไทยชอบทำมาก มันจะดูสะอาดดูแบบ environment มันดีกว่าในร้านอาหารไทยครับ ในครัวเนี่ยกลิ่นมันจะแบบว่าไม่ค่อยดีแล้วกลิ่นน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เลยบรรยากาศทำงานมันก็ไม่ดีเท่าคาเฟ่ แต่ว่ามันก็เป็นงานที่มีข้อดีในงานร้านอาหารเนี่ยก็คือมีอาหารกิน แต่ส่วนมากในคาเฟ่เนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยให้เรากินอะไร แต่สำหรับร้านอาหารไทยเนี่ยเขาก็จะมีอาหารให้มื้อหนึ่งเลยนะ มื้อหนึ่งดีๆเลย แล้วแบบบางทีเนี่ยกินได้2มื้อเลยนะ เพราะเขาจะให้เยอะมาก ก็นั่นคือข้อดีของร้านอาหารไทย ก็เราก็จะมีเพื่อนคนไทยนะครับ แต่บางคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบมีเพื่อนคนไทยเยอะนะ ก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์นะ แต่ผมเป็นคนชอบมีเพื่อนไง ผมไม่แคร์ว่าจะมีเพื่อนยังไงนะ ผมอยู่กับใครก็ได้ ก็นั่นแหละครับ คือร้านอาหารแฟร์ ก็คือเป็นงานที่คนไทยเนี่ยทำเยอะมากๆเลย กาแฟพิมพ์ยังสวยอยู่เลยครับทุกคน เนี่ยวางไว้ประมาณ 5 นาทีแล้วเนาะ 5 นาที 10 นาทีแล้ว คือพิมพ์อธิบายให้คนฟังหน่อยดิว่าทำไมกาแฟเนี่ยเวลาวางไว้แล้วมันยังดีอยู่อ่ะ มันต่างกับไม่ดียังไง
เขาตีนมดีไง
แล้วไง
แล้วนมมันก็แบบ หนานุ่มอ่ะ มันวางทิ้งไปนมก็ไม่หดลง
เหรอ ถ้าเกิดที่ไม่ดีมันจะต่างยังไง มันจะเป็นยังไง
มันจะยวบลงไปแล้วมันก็มีฟองขึ้น
อ๋อ ก็คืออันนี้จะเนียนอยู่เหมือนเดิมเลยใช่ป่ะ
เออเขาแบบว่า
เออ ดีมาก
ตีนมดีแล้วเขาก็ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วเขาก็ค่อยเท
เขาอะไรนะ
เขาทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วเขาก็ค่อยเทให้นมมันลงไปอ่ะ แล้วเขาก็ค่อยเทมันจะทำให้นม มันดีกว่าเทเลย
อาหารมาแล้วทุกคน นี่ครับ ก็คือ egg Benedict นะครับ ของพิมพ์ก็เป็นแซนด์วิชสักอย่างหนึ่งอะ
ปานีนี่
พานินี่ โอเค
ชื่อขนมปัง
ก็ เดี๋ยวเรามากินกัน ก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ มันก็จะมีแฮม
ไม่ใช่แฮมมันแฮมเขาหมดเขาให้เบคอนแทน
อันนี้อะไร อันนี้เป็นเบคอนนะครับ แล้วก็ poached egg แล้วก็มีนี่ซอส hollandaise นะครับ ที่มันเป็นสีเหลืองเนี่ย
อุ๊
แล้วก็อันนี้ก็เป็น อันนี้ผักอะไรนะพิมพ์
ผักขม
spinach อะไร ก็ หน้าตาดีมากเลยครับทวน เดี๋ยวขอไป จัดการมันก่อนนะ <laughs> ทุกคนตอนนี้ผมก็กินเสร็จแล้วนะครับ ก็เนี่ยผมชอบที่ที่ผมนั่งอยู่มากเลยนะ ก็มันเป็นห้องที่แบบผมอยากมีไว้ในบ้านมากเลย ถ้ามีบ้านผมอยากจะทำห้องห้องหนึ่งคล้ายๆห้องเนี้ยนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดูนะว่าตรงไหนที่ผมชอบ ก็ผมชอบเพดานเนี้ยทุกคน ก็คือมันเป็นกระจกอยู่ข้างบนแล้วก็
พี่โนมันเหมือนไม่มีกระจกนะ
มีกระจก ก็คือมันมีกระจกอยู่ข้างบน แล้วก็มันมีเหมือนกับที่เป็นม่านปิดได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราต้องการรับแสงเราก็เปิดม่าน แล้วก็ฝนตกมันก็ไม่เปียกด้วย แต่มันจะได้เหมือนบรรยากาศเราเหมือนเรานั่งอยู่ข้างนอกอ่ะ เออโคตรสวยเลย แล้วก็ในห้องนี้ก็จะมีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย แบบน่าอยู่มากเลย ถ้ามีบ้านเราจะมีห้อง
สตูดิโอแบบนี้
เออเราจะมีห้องแบบเนี้ย แต่ไม่ต้องใหญ่เท่าเนี้ย ครึ่งหนึ่งเออเป็นสตูดิโอห้องทำงานอะไรพวกเนี้ย มันจะแบบว่าทำให้เรานั่งทำงานได้นานมากเลยทุกคน ชอบมากเนี่ย
อืม
หนึ่งไอเดียที่จะได้ไว้ทำบ้าน แต่ข้อเสียของผมอย่างหนึ่งคือผมปลูกต้นไม้ไม่เป็น อาจจะใช้ต้นไม้ปลอม <laughs> ดูบรรยากาศทุกคนแบบบรรยากาศดีมากเลย
ร้านคาเฟ่นี้นะครับก็คืออยู่บริเวณมหาลัยพิมพ์เลยนะ ACU แล้วก็อยู่ในเมืองด้วยอยู่ใกล้ๆเลคเวนดูรีด้วย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ย ไป เดินเล่นแถวเลคก่อน ไปดูบรรยากาศในเมืองบาราลัดวันที่แดดออกมันจะสวยแค่ไหน โอ้ ทุกคนในเมืองบาราลัดนะ ตั้งแต่ผมมาอยู่นะเห็นรถโบราณอะที่แบบว่าเขาดูแลดีๆเยอะมากเลยคือแบบคนที่เนี่ยชอบขับรถโบราณกัน แบบแล้วแบบทำสวยเนียบมากเลยอะ ก็ วู้ เฮ้ยไอตัวนี้ตัวอะไรอะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยนกตัว
ทำไมมันเป็นแปลกๆสีเหลืองอ่ะ
ทุกคนตัวนี้เราไม่เคยเห็นเดี๋ยวลงไปถ่ายมันก่อน มันไม่ใช่หงส์ดำนะ
นี่เหมือนนกยูงเลย ปิดแล้วนะ
ทุกคนตัวนี้เราไม่เคยเห็นเลยครับ มันคืออะไรไม่รู้ ดูสิ เขาไม่ใช่หงส์อ่ะ เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้
พี่มูนอย่าเข้าไปใกล้มัน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวมันหนี
ก็ตอนนี้ก็อยู่เลคเวนดูรีแล้วทุกคนก็เมื่อกี้เจอนกพันธุ์อะไรไม่รู้ไม่ค่อยเห็นน่าจะเป็นพันธุ์ที่หายากนะก็เมื่อกี้มีคนมาถ่ายรูปใช้กล้องซูมกล้องยาวซูมยาวเลย เฮ้ย สดชื่น โอ้ ดีมากอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูลูกหงส์ลูกหงส์กำลังว่ายน้ำอยู่เมื่อกี้ผมเห็นลูกหงส์อยู่กลางน้ำเดี๋ยวถ่ายดู ไกลมากอ่ะไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่า ก็ คือในฝูงของเขานะมันก็จะมีพ่อแม่ ในกลุ่มของลูกหงส์เนี่ยมันก็จะมีพ่อแม่ดูแลตลอดเลย2ตัวนะแล้วตอน คือหงส์เนี่ยปกติเขาจะแบบว่าเป็นมิตรกับคนนะอยู่กับคนได้แต่ตอนที่เขามีลูกแบบเนี้ย ตอนที่เขามีลูกน้อยอย่างเงี้ย ใครห้ามเข้าใกล้เลยเขาจะแบบป้องกันนะพอเราเดินไปใกล้เนี่ยพ่อแม่มันจะเดินมาหาเราพุ่งมาหาเราเลยนะครับทุกคน ทุกคนแม่มันเข้ามาหาผมแล้วมันจะโจมตีผมหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ มันเข้ามาผมทำไมไม่รู้อ่ะทุกคน เดี๋ยวดูนะลูกเขาจะเข้ามาใกล้ๆอีก ไม่มาแฮะ ทุกคนลูกสวอนตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ คือตอนนี้เหมือนแม่เขาไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่แล้วอ่ะ คือตอนนี้ผมมาใกล้ลูกเขาได้แล้วอ่ะน่ารักมาก ไอตัวนั้นนั่นอ่ะมันนอนเฉยๆเลย น่ารัก อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว คือแบบพอลูกเขาเริ่มโตใหญ่ขึ้นนิดนึงเนี่ยเขาเริ่มปล่อยแล้ว คือก่อนหน้านี้นะเขาไม่ให้ใครใกล้เลย ดีมากๆ ก็ตอนนี้สีเขาเริ่มชัดขึ้น สีเข้มขึ้นนะ แม่เขาพายเรือ เอ้ย ไม่ใช่ แม่เขาว่ายไปหาละ เร็วมาก ผมไม่รู้ไอ้บ้านข้างหลังเนี่ยมันมีไว้ทำไมนะ ไม่รู้ว่าให้ไว้เช่าพักอาศัยหรือเปล่านะ ก็ถ้าเกิดมันเอาไว้ให้เช่าเนี่ยก็น่ามาลองนอนสักครั้งนะ ก็แบบว่าตื่นมาแล้วเห็นวิวเลคเลย ดูดิทุกคน เปิดประตูออกมาก็เจอวิวเลยอะ เจอวิวเลคเลย ก็น่าสนใจ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลก่อน ก็เดี๋ยวผมต้องไปทำงานครับทุกคน คือพอดีบอสผมเนี่ยเรียกไปทำงานแบบด่วนเลย เร่งฉุกเฉิน ทำงานเสร็จแล้วครับทุกคนก็ตอนนี้รอพิมพ์มารับอยู่ ก็ทำประมาณ 3-4 ชั่วโมง พรุ่งนี้เป็นวันหยุดเขาเรียกอะไร Public Holiday มีงานAFL นะ เป็นแมตช์ใหญ่ ก็อยู่ดีเป็นพรุ่งนี้เป็นวันหยุด Public Holiday เฉยเลย พรุ่งนี้ผมไม่ได้มาทำงานเนี่ย ก็วันนี้ก็เลยเขาก็เลยอยากให้มาช่วยงานวันนี้ซะก่อนนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ค่าจ้างมันแพงนะ เขาก็เลยให้มาทำวันนี้ก่อน ก็เดี๋ยวกินกาแฟก่อน <laughs> ที่ทำงานก็คือมีกาแฟฟรีกินนะ ก็ชงกินได้เลยเมื่อไหร่ก็ได้ ก็เดี๋ยววันนี้ก็กลับบ้านไปเดี๋ยวผมจะมาคุยเกี่ยวกับตอนนี้คือผมไปเจอคำถามเนี้ยคนถามกันแทบทุกวันเลยนะ เกี่ยวกับว่าวีซ่าติดตามเนี่ยทำได้ไหม ผมก็เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปนานมากแล้วนะ วันนี้ผมก็เลย อยากจะ
Have a cup of tea, Nate.
Yeah
Oh, you got one.
yeah while waiting for him
<laughs>
yeah
Sorry, I only spotted it there after I said it.
<laughs> Oh yeah
Is that a GoPro?
yeah I'm filming talking to the camera.
Oh, you're talking to the camera. Sorry, Nate.
<laughs> No worries. <laughs>
บอสผมชอบล้อเล่นกับผม และบางทีผมไม่เข้าใจมุกเขาอะผมก็ต้องถามเขาย้ำประจำเลย ก็นั่นแหละ ผมเห็นคนถามเข้ามาเยอะเลยนะ ก็คือเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยที่ถามเนี่ยก็คือมีความเกิดว่าความไม่มั่นใจ เพราะว่าเขาไปปรึกษาเอเจนต์มาใช่ไหมครับ และเอเจนต์เนี่ยก็บอกว่า เออ มาโรงเรียนสั้นเนี่ยติดตามไม่ได้ ก็แต่ผมก็ยังยืนยันนะ เพราะว่าผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ต่อวีซ่ามาสั้นๆนะ แต่ก็ยังสามารถยื่นผ่านนะ ผมก็เลยคิดว่า เออเนี่ย ผมจะให้มุมมองในการคิดนิดนึงนะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เพราะว่าในตอนที่ผมยื่นวีซ่ามาเนี่ย ผมก็คิดว่าอ๋อผมไม่มีสมาธิในการพูดเลยพอดีหลายอย่างตรงนี้นะ เนี่ยเวลาทำไมทำวิดีโอข้างนอกเนี่ยมันพูดยากใช่ไหม <laughs> เพราะว่ามันมีหลายอย่างเนี่ยมาขัดขวางความคิดเราเนาะพอดีพิมพ์มารับผมแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่บ้าน เดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยผมจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับ ว่าแถว Regional เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็บรรยากาศรอบๆแถวบ้านผมนะ มันก็อยู่ขอบๆของเมืองบาลารัตแล้วนะ เป็น suburb ที่อยู่ขอบๆแล้ว หลุดออกไปนิดเดียวก็จะเป็นทุ่งหญ้าโล่งแล้วนะบ้านผมอ่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณใกล้ๆบ้านผมนะทุกคน อันนี้ก็เป็น industrial area นะ เนี่ยครับ regional area มันก็จะเป็นเมืองแบบว่าเล็กๆ เมืองกระจุกอยู่ตรงกลางนิดเดียวแล้วก็ที่เหลือก็จะโล่งๆแบบนี้หมดเลย ก็แต่ถือว่าบาลารัตเนี่ยก็เป็นเมืองที่เป็น regional เมืองใหญ่เมืองหนึ่งนะ ก็ถือว่าไม่ได้หางานยากมากนะ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะมา regional area ก็ลองดูบาลารัตไว้นะครับ ผมว่าดี แล้วก็มีร้านไทยนะประมาณ 5-6 ร้านในเมือง ก็พี่เจ้าของร้านก็นิสัยดี มาทำได้ อย่างถ้าเกิดใครเป็นเชฟอยากจะ apply regional area อะไรพวกเนี้ย อยาก apply skill ใน regional อะไรเงี้ยนะ เชฟก็ยัง apply ได้นะครับ ก็ลองมา apply ใน Ballarat ก็ได้นะครับ เพราะว่าพี่เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็หาคนทำงานยากนะ ก็ทำงานเองในครัวอะไรเงี้ย เป็นผัดเองอะไรเอง ถ้าเกิดมีเชฟมาช่วยในเมืองเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าอะไร ก็เป็นโอกาสสำหรับพวกคนที่มี skill เชฟนะ ที่จะมาได้งานในบารัตอ่ะ ผมคิดว่าง่าย เพราะว่าพี่เขาก็อยากได้คนมาช่วยงานอยู่แล้ว โอ้ ดูทุกคน โล่ง
พี่ว่าพี่เยอะเกินนะ ไม่ไหวนะพี่นูนเยอะ หยุดเป็น10 วันเลย
ถึงบ้านแล้วครับทุกคน อากาศดีมากช่วงนี้อากาศดีละร้อนละ
สปริง
พรุ่งนี้อาจจะได้ไปเซิร์ฟนะครับทุกคน
โอ้พี่อ่ะ
ก็ช่วงนี้นะครับผมเห็นคนถามเกี่ยวกับว่า มาวีซ่านักเรียนแค่6เดือนเนี่ยติดตามกันมาจากไทยเลยได้ไหมนะครับมีคนเข้ามาถามส่วนตัวผมก็ 4-5 คนนะครับผมก็บอกว่าได้นะครับตอนที่ผมมาเนี่ยผมก็มาแบบนั้นนะครับก็คือลงเรียนภาษาที่เทฟมา6เดือนแล้วก็มาต่อติดตามกันมาจากไทยเลยนะแล้วก็มาต่อ โรงเรียน ผมอะแผนผมเนี่ยคือมันจะต่อ IT ไงแต่ว่าพอมาถึงแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนคือให้แฟน สลับกันให้แฟนไปเรียน nurse แทนไงก็คืออย่างนั้นนะครับก็คือตอนเริ่มแรกเนี่ยคือแฟนผมติดตามผมมา6เดือนเพื่อมาเรียนภาษาแค่นั้นเองเลยนะครับแล้วผมก็ plan ที่จะเรียน IT ต่อแต่ซึ่งแผนที่เราตั้งมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามแผนคือเรามาเปลี่ยนเรียน nurse ที่หลังนะครับทุกคนก็ผมก็อยากบอกว่ามันได้นะครับเพราะว่า ตอนที่ผมไปปรึกษา ไม่ได้ปรึกษานะครับผมไปบอกเขาเลยนะครับว่าแผนผมคืออย่างนี้นะครับว่าผมจะเรียนภาษา6เดือน แล้วที่ผมเนี่ยไม่ต่อไม่ลงเรียนไปเลยทีเดียวเนี่ยผมไม่ได้มีตังค์เยอะแต่ผมเนี่ยตั้งใจว่าจะไปเรียนอย่างนี้ต่องี้ต่อนะครับ แต่สิ่งที่เราบอกกับเอเจนต์น่ะ คือมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราเขียน purpose ของเราไปใน application visa เราไงครับ คือเราสามารถที่จะ สร้าง story ของเรา ที่มันมีความคือมันไม่ได้สร้าง story มันเป็นของเราจริงๆนั่นแหละนะครับ ซึ่งคือเราจะแต่งมันให้ดูดีได้ไงครับคือมันอยู่ที่เราเขียนอยู่ที่เรา present ตัวเองว่าน่าเป็นไปได้หรือเปล่าหรือเราทำให้เราตัวเองน่าสนใจมากแค่ไหนนะครับที่เขาจะให้วีซ่าเราผ่านเนี่ยก็คือมันไม่ คือเราต้องใช้ความคิดของเรานะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นนะครับคือสมมุติว่าถ้าเกิดผมสมมติว่าผมเป็นเอเจนต์เนี่ยแล้วมีคนที่อยากมาเรียนภาษาที่ออสเนี่ยแล้วเดินเข้ามาหาผมเนี่ย แล้วมาถามว่า พี่ถ้าเกิดผมอยากจะไปเรียนภาษา6เดือนเนี่ยเอาแฟนติดตามมาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันโชว์สิ่งหนึ่งไปกับเอเจนต์นะครับว่าคือคุณเนี่ยยังไม่ได้มีแผนชีวิตที่แน่นอนนะครับแต่ว่าคือคุณแค่อยากจะมาแล้วก็ ก็คือหาทางมาเฉยๆนะครับ แต่ไม่ได้มีแผนชีวิต คือเขาจะมองไม่เห็นว่าคุณเนี่ยจะอยากจะเรียนจริงๆ แล้วก็เลยเหมือนกับว่าให้คำแนะนำแบบทั่วๆไปไปนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมาด้วยความที่มุ่งมั่นเลยบอกว่าผมอยากจะเรียนภาษาแล้วต่อนี่นี่นี่ มีแผนใช้ชีวิตอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเอเจนต์ก็คือจะเข้าใจตัวคุณมากขึ้นด้วยนะครับ คือเขาจะรู้ว่า มันมีโอกาสเป็นไปได้จริงมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันไม่ใช่ว่าคุณตั้งคำถามมาก่อน โดยที่แบบว่า คุณยังไม่รู้เลยว่าชีวิตคุณจะไปแบบไหนนะครับ แบบนั้นอ่ะคือเอเจนต์เขาก็จะให้คำแนะนำได้แบบว่าทั่วๆไปนะครับ คือมันไม่เจาะจงเกินไปนะครับ ก็คือเขาก็จะดูแค่ว่าอยากให้คุณวีซ่ามาผ่านสั้นๆแบบนั้นไปก่อนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วคุณก็มาหาทางเอา ข้างหน้านะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณใช้ชีวิตแบบนั้นนะครับ มันก็จะให้ชีวิตคุณช้าลงด้วยนะครับ คือมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่คุณตั้งใจเองด้วยนะครับ ผมลองยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าถ้าเกิดคุณลงเรียนภาษามา 6 เดือนเนี่ย แล้วก็ จะมา ทำติดตามกันมาที่หลังอะไรเงี้ยนะครับ คุณลองคิดดูนะครับว่า มันจะยุ่งยากแค่ไหน คือแบบว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะ ผมไม่ได้มีประสบการณ์ตรงแบบนั้นนะ ก็คือ แฟนคุณก็จะต้องนั่งเครื่องบินมาคนเดียวนะ ถูกไหม แล้วก็จะต้องยื่น วีซ่า2ครั้งแทนที่คุณจะยื่นครั้งเดียว ถูกไหมครับ ก็คือผมก็คิดว่า คือเราไม่ควรใช้ชีวิตแบบด้วยบนความกลัว เข้าใจผมไหมครับ คือเราไม่ควรใช้ชีวิตบนความกลัว คือถ้าเกิดเรามีความสงสัยอะไรอ่ะ คือเราก็ต้องวิเคราะห์ จากข้อมูลที่เราได้มาจากภายนอกใช่ไหมครับ แต่เราต้องเป็นคนที่มาวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้นเองนะครับ ก็คือ นั่นแหละครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้มุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ คือแบบ คือเราจะไม่กลัวไม่ได้อะคือเราจะกลัวไม่ได้ คือเราจะต้อง เอาข้อมูลทุกอย่างมาแล้วมากรองด้วยความคิดของเราเองนะครับ ว่ามันมีความเป็นไปได้อะไรประมาณไหนนะครับ ก็ผมก็ยังยืนยันว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับ แต่เวลาที่เกิด เวลาที่คุณเข้าไปถามเอเจนต์เนี่ยคุณอาจจะแบบว่าไม่มีแผนชีวิตอะไรแน่นอนอะไรแบบนี้นะครับ เอเจนต์เขาก็อาจจะให้ เอเจนต์ก็คงจะเป็นเอเจนต์แบบกลัวๆด้วยเหมือนกันนะครับ กลัวว่าแอปพลิเคชันคุณจะไม่ผ่านนะครับ ก็คือเขาก็เลยอาจจะแนะนำแบบนั้นนะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะเป็น ผลกระทบต่อชื่อเสียงของเขานะครับ ในการที่เขาจะแนะนำอะไรคุณไปแบบนั้นเนี่ย เพราะว่าเขาก็กลัวที่จะ กระทบชื่อเสียงเขาด้วยนะครับ ก็อยากให้วีซ่าคุณผ่านอะไรเงี้ยนะครับ แต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดคุณไปปรึกษาเอเจนต์ที่มีประสบการณ์อะไรเงี้ยนะครับ เขาเจออะไรมาเยอะนะครับ แล้วเขาก็อาจจะ แนะนำหาทางออกให้คุณได้ แม้แต่ตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้ปรึกษาเอเจนต์นะครับ ผมเนี่ยเอาแผนเข้าไปแล้วว่าถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่สมมติถ้าเอเจนต์ไม่ได้บอกว่าเอ้ยไม่ได้นะน้อง มันอย่างนี้อย่างนี้ ผมก็อาจจะลองไปปรึกษาเอเจนต์อื่นถูกไหมครับ มันก็อาจจะมีเอเจนต์หนึ่งที่แบบว่าให้คำปรึกษาผมได้ในเคสของผมถูกไหมครับ ก็แค่เปลี่ยนถามเจ้าอื่นดูว่าแผนเรามันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดแผนเรามัน make sense อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเอเจนต์มองเห็นเขาอาจจะ แต่ผมอยากจะบอกนะครับเอเจนต์ไม่ได้เคยสงสัยในตัวผมหรือแผนผมเลยนะครับ ในตอนที่ผมยื่นมาเนี่ย ก็เขาก็บอกว่าก็ทำได้นะครับ ก็ผมไม่เคยเห็นเอเจนต์ที่ให้คำปรึกษาผมแบบนั้นมาก่อนเลยนะครับ ทุกคน ก็ผมก็เลยอยากยืนยันว่ามันทำได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอเอเจนต์ที่ให้คำแนะนำแบบนั้นนะครับ คุณอาจจะไม่ต้องปฏิเสธเขานะครับ แค่ลองไปปรึกษาเอเจนต์อื่นดูนะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นแบบไหนบ้างนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตัวผมเองเนี่ย ก็อย่างที่บอกผมมาแบบนี้ ผมก็เลยเนี่ยอยากจะมาแนะนำคนนะ เพราะเห็นช่วงนี้คนถามเรื่องพวกนี้เยอะมากเลย ก็เลยอยากจะมาให้มุมมองนิดหนึ่ง ก็เผื่อจะได้ให้ทุกคนเนี่ย คิดได้ เคลียร์มากขึ้นนะ ก็นั่นแหละผมก็อยากจะ ให้กำลังใจนั่นแหละครับทุกคนว่ามันมีโอกาส แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยจะต้อง มีความรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตัวเองนะครับ สมมุติว่าเราจะเลือกจากการเลือกตัดสินใจแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะไปโทษคนอื่นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นออกมาจากความคิดเรานะครับ ไม่ใช่แบบว่าเราเอาความคิดเห็นของคนอื่นมาแล้วเราก็ทำตาม และพอมันผิดเนี่ยเราก็ไปโทษคนที่ให้ความคิดเห็นเราแบบนั้นนะครับ ซึ่งมันไม่ถูกครับ คือเราจะต้องคิดก่อนว่า ว่ามันใช่ไหมแล้วเราก็ถึงลงมือทำนะครับ พอเราลงมือทำไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องยอมรับผลกระทบที่มันจะตามมาด้วยไงนะครับ ก็นั่นแหละครับผมสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ครับ ก็นั่นแหละ มันไม่มีกฎอะไรตายตัวนะครับ ทุกคน คือมันไม่มีกฎตายตัวกับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ทุกคนถ้าเกิดมีเอเจนต์ไหนที่บอกว่ามันไม่ได้ 100% อะไรเงี้ย ก็คือลองปรึกษาเจ้าอื่นดูครับผม